สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนมาดูคำศัพท์แล้วก็เพศด้วยนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าคำนี้ แปลว่าอะไรแล้วก็เพศอะไรนะคะ โอเคคำแรกค่ะ Sofa แปลว่าอะไรคะ Sofa เหมือนเดิมนะคะ เป็นเพศไหนเอ่ย เพศ das sehr gut เป็นเพศ das Sofa นะคะคำที่สองค่ะคำที่สองเดี๋ยวหาคำยากๆก่อน <laughs> คำแรกค่ะ อ่านว่า ลำอะไรเอ่ย Lampe แปลว่าอะไรคะ Lampe อือหือ Lampe แปลว่าโคมไฟนะคะ โคมไฟเนาะโคมไฟเป็นเพศไหนเอ่ย อือหืออย่าถ้าเกิดนะคะเป็นลงท้ายด้วยตัว A เดาได้เลยค่ะว่าเป็นเพศ die นั่นเองนะคะคำต่อไปค่ะ รัง Schrank นะคะ เป็นเพศไหนเอ่ย แปลว่าอะไรเอ่ย แปลว่า ตู้ เดี๋ยวจะจับเวลา เดี๋ยวจะให้เวลา เป็นเพศอะไร เพศไหน อือฮึเป็นเพศ der ค่ะ der Schrank ทุกคนต้องรู้นะว่าเพศไหน เพราะว่ามันสำคัญ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไปเอาคำว่า Wohnung แปลว่าที่อยู่เนาะ ที่อยู่อาศัยนะคะ ที่อยู่อาศัยของเราเนาะ เป็นเพศไหนเอ่ย เป็นเพศไหนเอ่ย So sehr gut ลงท้ายด้วย ung เป็นเพศ die หมดเลยนะคะ 100%ค่ะนะคะ ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป เอาคำยากๆเลย <laughs> Tasse แปลว่าอะไรคะ Tasse อือหือแปลว่าถ้วยกาแฟนะคะ เพศค่ะ อือหือลงท้ายด้วย die เราสัญญากันไว้แล้ว ถ้าเราไม่รู้จริงๆ สามารถเดาได้ เพราะว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่ถูกต้องเยอะนะคะ โอเค ตัวต่อไปค่ะคำศัพท์ตัวต่อไป so ตัวนี้เป็นเพศไหน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวลงข้างล่างดีกว่า อือฮึโอเค ตัวที่ 6 ค่ะ เอาคำว่าอ่านว่ายังไง อ่านว่า อ่านว่ายังไงเอ่ย Bett sehr gut Bett ของเรานะคะ แปลว่าเตียงนั่นเอง เตียงเป็นเพศ das นั่นก็คือ das Bett นะคะ แปลว่าเตียง โอเค ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป อือหือ Vorhang นะคะ แปลว่าอะไร Vorhang Vorhang แปลว่า ผ้าม่านค่ะ ผ้าม่านนะคะ ผ้าม่านเป็นเพศลงท้ายด้วย hang เสียงมันแข็งใช่ไหมคะ ก็คือเป็นเพศ der sehr gut ja ถูกต้องค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ข้อต่อไป ตัวนี้ค่ะ Küche เป็นเพศไหนเอ่ย Küche Küche อือฮึเป็นเพศดีนะคะ มันแปลว่าอะไร Küche เพราะว่ามันลงท้าย a ใช่ไหมคะอือฮึลงท้าย a ja genau มันแปลว่า ครัวหรือห้องครัวของเรานะคะ ห้องครัวนั่นเอง โอเค ตัวต่อไปค่ะอือฮึคำว่าอือฮึ Teppich Teppich ที่มันมีเยอะใช้เยอะนะคะ Genau เป็นเพศไหน เพศ der genau เป็นเพศ der นะคะ แปลว่า พรมค่ะ พรมเช็ดเท้าปูพรมกันนะคะ เพราะว่ามันหนาวนะคะ ตัวต่อไปค่ะ Haus แปลว่า บ้าน เพศของเขาคือ เหมือนภาษาอังกฤษไหม แต่เขียนไม่เหมือนกัน คล้ายๆกัน เป็นเพศ das นะคะ das Haus นั่นเองนะคะ das Haus โอเค โอเค ตัวต่อไปค่ะ เอาคำว่า อือหือเอายากๆเนาะ Messer นะคะ Messer แปลว่าอะไรเอ่ย 11 เนาะ อือฮึแปลว่ามีดนะคะ มีดเป็นเพศลงท้ายด้วย ar ตัวนี้เป็นข้อยกเว้นนะคะ ไม่สามารถที่จะเป็นเพศ der ได้ มันคือเพศ das นั่นเองนะคะ เป็นเพศ das นั่นเองเนาะ โอเค ตัวต่อไปค่ะ นะคะ ตัวต่อไปโอ้ Dusche แปลว่าอะไร Dusche อือฮึที่อาบน้ำนะคะ ที่อาบน้ำนะคะ หรือตรงที่เราเข้าไปอาบน้ำนะคะ เป็นเพศสังเกตได้เลยลงท้าย A ก็คือเพศ D นั่นเองนะคะ โอเค so ตัวต่อไปค่ะ ตัวต่อไป ข้อต่อไป ข้อต่อไปเนาะ โอเค อันนี้เราถึงไหนแล้ว 12 ใช่ไหม 12ยะงั้นก็คงต้องเป็น 13 นะ หมายเลข 13 คือเอาคำว่า ตัวนี้ค่ะ อ่านว่ายังไงเอ่ย อ่านว่า Tisch นะคะ Tisch คือ Tisch คือโต๊ะอ่าฮะ โต๊ะเป็นเพศไหน โต๊ะกับเก้าอี้ เป็นเพศชายนะคะ โอเค คำต่อไปค่ะ Buch เป็นเพศไหนคะ แล้วก็แปลว่าอะไร อือฮึเป็นเพศ das Buch นะคะ เป็นหนังสือนั่นเองนะคะ หนังสือ อือฮึ so 15 ค่ะ ปากกา <laughs> เฉลยเลย Kuli นะคะ แปลว่าปากกา หรือ Kugelschreiber Kuli แปลว่าปากกาเป็นเพศไหนคะ ตก ปากกาเป็นเพศไหนคะ อือฮึเป็นเพศ der นะคะ Handy แปลว่าและเพศ Sehr gut. Das Handy แปลว่า มือถือของเรานั่นเองนะคะ มือถือ Fenster เพศ แล้วก็ความหมายด้วยนะคะ อือฮึ Das Fenster เป็น แปลว่า หน้าต่างนะคะ Tür Tür เพศและก็ความหมาย อ่าฮะ sehr gut เป็นตัวที่มีชื่อว่า นะ ขยับนิดนึง โอเค อย่าเป็นแปลว่าประตูนะคะ เป็นเพศ die Tür ประตู เห็นไหมนะ ตัวต่อไปค่ะGarten ค่ะ Garten Der Garten แปลว่า สวนนะคะ สวน ตัวสุดท้ายของวันนี้คือ Baum อ่าฮะ der Baum แปลว่า ต้นไม้นะคะ โอเค เราได้คำศัพท์กันไปแล้วนะคะ ทั้งหมด 20 คำศัพท์นะคะ แล้วก็ได้รู้เพศ เพราะว่าเพศเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่รู้เนี่ย เราจะผันยากมากเลยทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราไปตรงที่R2 แล้วก็ B1 นะคะ แต่ RI ก็เริ่มต้องจำติดมาด้วยนะคะ ก็คือต้องท่องแล้วก็สังเกตตัวข้างหลังนั่นเอง โอเคค่ะ วันนี้ก็หวังว่าวิดีโอนี้จะช่วยหลายๆคนได้นะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าวิดีโอหน้านะคะ วิดีโอนี้ลาไปก่อนค่ะ Ciao.